สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย ผมได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากแถวเกษตรนวมินทร์นะคะ
เกษตรนวมินทร์อยู่ใกล้นี่เองนะครับชื่อคุณ
ค่ะ วรพิน
วรพิ นก็ขอดูแบบหน่อยที่เห็นตั้งโจทย์มาจากบ้านนะครับ ว่าจะได้ทรงอะไรนะ ขอดูด้านข้างอย่างเดียวครับด้านข้างตอนนี้ครับ ขอดู จะขอ
เดี๋ยวไปไหนแล้ว
ทำไมครับมา ขออนุญาต ลูกค้าอยากได้ทรง มันเป็นทรงเสยนะ เสยลากไซหรือว่าเรียกเป็นทวิกี้ก็ได้นะ ก็คือ ด้านข้างนะครับจะไม่คว้านหูนะจะปกหูประมาณทั้ง1 เซนนะครับ
คว้าน
แล้วขจรอยู่ระดับประมาณกลางใบหูนะรากไซเขาจะได้หวานๆแบบนี้นะครับ ความทุยนะครับก็จะได้ประมาณทุยกลางนะ ก็มีความเป็นไปได้อยู่ครับเดี๋ยวจัดการให้
ผมมันน้อยลงแล้วแก่
ครับ เดี๋ยวเรียกว่าแก่เลย เรียกว่าอายุมากขึ้น
อุ้ยหลุด
ไม่เป็นไรครับ ก็มีความทุยอยู่แค่ 50% นะ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะจัดการให้ มันทุยมากขึ้นแล้วกัน ข้างหลังนี่ตัดมาเองครับ
อือฮึ
อ้าวรู้ได้ยังไง ผมรู้ได้ยังไง
ก็มันไม่แหว่งมันแหว่งมันไม่เท่ากันไง
มันถ้าช่างตัดมันน่าจะดูดีกว่านี้
ใช่ใช่
แล้วคิดได้ไงตัดเอง
ก็ไปหาช่างไม่เจอ
เหรอก็เลย
ช่างหนีหายไปไหนแล้วไม่รู้
คือ คนมันอยากจะตัดนะ ยังไงไม่ไหวแล้วเอาตัดไปเลย
ตัดไปเลย
เรียบร้อย ก็ตามสภาพไปเนี่ยด้านข้างก็ตัดเองเหรอ
ตัดเองหมด
โอ้ แล้วคือช่างใหญ่โชคดีใช่ไหมที่ได้ตัดผมลูกค้าเนี่ย
ใช่
แสกข้างไหนครับข้างนี้ป่ะ
มันล้ม
ข้างนี้นะ
บางทีก็แสกข้างนี้บางทีก็แสกกลับไปข้างนี้แล้วแต่อยากได้ทั้งสองทาง
โอเค โอ้อ่ะเดี๋ยวจัดให้ในใจจะได้สอง โอเค
จะแสกได้สองทาง
แล้วอันดับแรกเราปรับฐานให้มัน
อือฮึ
เท่ากันก่อนนะพี่น้องนะนี่ปรับฐานก่อน
อือฮึ
นะลูกค้าตัด เบี้ยวมานะ
ก็
ทีนี้เราก็ตัดตั้งฐานใหม่ตัดนี้นิ่งๆกันนะลูกค้านะ นิ่งๆไว้นะตัดให้มันเท่ากันก่อนอันดับแรกนะ ไม่ได้แก้งานจากร้านอื่นนะแก้งานจากลูกค้า ที่เขา ตัดมานะครับแต่ยังนี้ที่ยังเหลือให้ผมได้แก้อยู่ หรือตก0 องศาแล้วตัด วีเอาหวีล็อกเส้นผมไว้แล้วตัดให้เป็นรูปตัวยูก่อน นะ ผมก็คอยตัดเอียงไปด้วยกับลูกค้าไปด้วยนะ ลูกค้าว่ายังไงนะ
บอกว่าคว้านหูด้วย
เดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องปิดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวช่างใหญ่จะ ยกทุยขึ้นนะจะยกผมชั้นที่หนึ่งขึ้น ตัด point cutting ยกผม90องศานะ ตรงนี้นะครับยกขึ้นไป ชั้นที่หนึ่งยกขึ้นไป90องศานะ ครับ ถ้าเรายก45องศามันต่ำไป ทุยมันอยู่ได้แค่เดือนเดียวเอง ผมตั้งใจจะให้มันทุยอยู่ได้3 เดือน ได้ไหมครับลูกค้า เอาเป็นว่าหลังสงกรานต์แล้วยังสวยอยู่
อือฮึ
แล้วก็แบ่งผมลงมา ชั้นที่สองยกขึ้น โอเค ยกขึ้น45องศาก็พอ ด้านล่าง90 90แล้ว45โอเค ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็ตัด ถ้าเราแบ่งผมเป็นรูปตัว V นะครับ รูปตัว V แต่ช่างใหญ่ไม่แบ่งให้ดูนะ เพราะช่างใหญ่ตัด advance ไปเลยนะครับด้านข้าง เดี๋ยวถึงเวลาให้ถอด แบ่งผมหน้าหูหลังหูนะครับลูกค้าสั่งอะไร
ควาน
คว้านหูก็คว้านไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจเลย
อืม อืม
ลูกค้าไฟเขียวมาแล้ว
อืม
นะตัด พับหูมาข้างหลังนะครับแล้วก็ตัด สวนเข้าไปเลย ชั้นที่หนึ่งก็ยกขึ้นมาแล้วตัด พับหูไปข้างหน้าแล้วก็ตัด พอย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  พอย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  แล้วก็ ผู้หญิงก็ต้องมีจอนนะ
อือฮึ
ผู้ชายก็ต้องมีหนวด มันถึงจะ โลกจะได้ไม่เอียง ยกผมขึ้นนะครับ ตัด ยกขึ้น45องศา พยายามโน้มผมมาข้างหน้านะดึงมาข้างหน้า เพื่อให้ผมมันเกิดการเดินทางนะครับมันจะได้ยาวมันจะได้ทิ้งทุยนะตรงนี้อย่าสั้นนะ จะได้ทิ้งทุยได้ หลัก ที่ช่างใหญ่บอกสอนเนี่ยเอาไปใช้กับ ผมผู้ชายได้ด้วย นะ ข้างหน้าผมจะตัด ประมาณนี้นะ เลยคิ้วขึ้นมาสักเซนหนึ่งแล้วกัน
อือฮึ
ตัด ใช้หวีล็อกไว้แล้วตัดตรงๆไปเลย ผมลูกค้านะผมลูกค้าบาง ตัดแบบความเสย ความยาวแค่3 นิ้วนะ แถวที่3ตัด แถวที่4หมุนมาเรื่อยๆ หมุนมาเรื่อย เห็นใกล้ลายไหมใกล้ลายอยู่นี่ตัด แถวที่1แถวที่2ตัดนะ ตัดไปเรื่อย ทีนี้เรามาตัดฐานข้างล่างเห็นไหม ด้านข้างขวาเนี่ยผมตัดเสร็จไปแล้ว นะ ที่มาเริ่มตัดด้านซ้าย แบ่งผมชั้นที่1ขึ้นมา ยกตัด แล้วก็กรีด ชั้นที่สอง ยกผมขึ้น 4-5 องศาโน้มไปด้านข้างนะ ช่างใหญ่ตัดแบบ point cutting นะซิกแซก ด้านข้าง อย่ายกสูง 4-5 องศาพอถ้าสูงก็ทุยจะหายนะ ทุยไม่สวย นะเนี่ยความทุย มาแล้ว ผู้ใหญ่สวคนแก่ชอบความทุย เป็นเรื่องธรรมดา จะตัดทรงอะไรก็แล้วแต่ขอให้หัวทุย เป็นความใฝ่ฝันของทุกคน ตัดซิกแซก ดึงมาดึงมา เธอผมคันนะขี้เกียจจะดึงฮะดึงไป4 เส้นแล้วเมื่อเช้า เจออีกแล้วปล่อยไว้ดีกว่า ให้ไปที่ระลึก ดีไหมอาจารย์ ข้าง มันต้องจับอาจารย์ประคองไว้นี้จับไว้นี้ ผมจะตัดสายออกไปก่อน แบ่งผมจะให้เหลือก็ตัด อาจารย์ก็สั่งอะไรคว้านหูแล้วก็คว้านไปเลย พอให้มันซอฟลงไปเลย ยกขึ้นตัดผมมีน้อยตัดน้อยนะ
อืม
ก็อย่าไปตัดเยอะ ตัดให้มันแค่ได้ทรง หากรอบทรง สร้างแพทเทิร์นยกความทุยขึ้นก็แค่นั้นพอ เราท่องไว้ลูกค้าผมบาง เรามาเอารูปเอาทรงนี่เอง หวีเข้าหาหูนะแล้วตัดสวนขึ้นไปเลยก็ได้ หรือว่าสไลด์ลงมาเลย backhand สไลด์ลงมาเลย เนี่ย ข้างก็ยกขึ้นนะ ผมหลายสีอะไรไปทำอะไรมาครับเนี่ย ไปยืนอยู่ใต้ต้นอัญชันหรือเปล่า ออกเป็นม่วงนะม่วงอัญชันอ่ะ
อืม
หรือไปใช้แชมพูม่วงมา
ทำเอง
เดี๋ยวไปเอาสีอะไรมา
เยลชัน ไอ ไอไออะไรอะยากวัด ยาทาลิ้นเด็กอะ
อุทัยทิพย์
ไม่ใช่เยลชัน
โยเชียน
มันจะเป็นสีม่วง
อ๋อครับ
ไม่ได้ย้อม
เอาใหม่ครับหน้ากาก มีมาไหมพกมาไหม
มี
โยนทิ้งไปเลยครับเอาใหม่
อืม
เศษผมมันอยู่ใน
ใช่
หน้ากากแล้ว ผมไม่อยากให้อยู่ในปอดเรา
อืม
อดไม่ไหวสักเส้นมันยังดี สำคัญ เอาหยิบหน้ากากก่อนไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปสนใจคนอื่นพี่เอาตรงนี้ พอยคัตติ้งให้มันซอฟต์ก่อน พอย สร้างฐานทรงใหม่แล้วก็ทำให้มันผิวอ่ะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ตัดเองมันจะดีกว่านี้นะ ลูกค้าเอาแบบมาให้นี่คือมันมีรากไซที่สวยงาม แต่พอดี ไปเล่นตัดรากไซหายหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะเอารากไซตัวไหนมาตั้งฐานนี่
อืม อืม
ไม่มีแล้ว ก็ต้องไปเลี้ยงใหม่นะ
อืม
ตัดผมเองผิดไหมไม่ผิด พระ ลงไปเล่นน้ำ ที่พัทยา ผิดไหมไม่ผิดนะ ตามวินัยสงฆ์ไม่ได้มีข้อห้ามพระเล่นน้ำทะเลนะ พระท่านให้เหตุผลว่า เพื่อรักษาร่างกายที่เป็นโรคประจำตัว แต่ว่าไม่ควรไปลงที่คนเยอะๆนะต้องไปอยู่คนน้อยๆนะมันจะได้ไม่มานั่งเป็นประเด็นกันดราม่ากัน อ่ะตัวเนี้ย หนาใช่ไหมดีฟ ใช้ปลายกรรไกรฟันปลาเนี่ย deep cutting ทำให้มัน รากไซบาง ผิว soft นุ่มละมุน ขอบนอกนุ่มใน แล้วก็อะไร ไล่ขึ้นไปอ่ะ เนี่ยไล่มันบางนิดนึง นิดนึง เลี้ยวออกนะใช้หวีเลี้ยวออก สวยแล้วเนี่ย หวีกลางไปหูเลย นะ ผมมี5 สีแล้วตอนเนี้ย มันจะหลอกตาพวกเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพวกเธอก็ตั้งสติให้มั่น แล้วก็ค่อยสไลด์ ค่อยๆตกแต่งไป ยกทุยให้มันได้ เพราะเราขายความทุย ไม่ได้ขายความสวยและความเมา เช็คตรวจสอบนะ มันไม่มีก็ข้าม ถ้ามันมีก็ตัดลมๆแรงๆไปเพื่อรักษาฟอร์มมันก็ได้ นะ ถ้าไหนมันยกมาแล้วมันไม่มีก็ ตัดไป ให้มันได้จังหวะ นะ เช็คแนวผม หรือว่าเช็คแนวตรงข้ามที่เราซอยไว้อะ เราตัดแนวอะไรเราตัดแนวอะไรตัดแนวตั้งเช็คแนวนอน หรือว่าแนวขวาง ตัดแนวขวางก็เช็คแนวนอนนะ cross check เช็คแล้วเช็คอีก เอามือเขย่าไปเขย่ามาก็แห้งแล้วเนี่ยผมนะ ไม่ต้องเอาไดร์เป่าดูรูปทรงครับลูกค้า
โอเค
เห็นความทุยไหมเนี่ย
ค่ะ
ลากไซบางได้แค่นี้
ค่ะ เข้าใจ
นะก็เป็นรูปเป็นทรงมากขึ้นนะแล้วก็มีความทุย
อ่ะ
ไปถึงมหาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับ
อืม
วันนี้จะให้ไดแบบไหนไดยกโคนหรือไดธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะเดี๋ยวจัดให้ ไดยกโคน ผมสอนเป็นวิทยาทานนะ เป็นทานบารมีนะขอให้ทุกคนเอาไปต่อยอดไปสร้างงานสร้างอาชีพนะ
อืม
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่อนุญาตถ่ายวิดีโอขอให้ท่าน แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเดินทางกลับบ้านปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืนนะ หวีลงมานะเจออะไรผมที่มันชนหูอยู่เนี่ย กดหูลงนะครับพับหูลงแล้วก็พอยนะ อย่าตัดตรงน้ำมันกระด้างให้ตัด point cutting มันจะนุ่ม มันจะ soft มันจะหวาน คนแก่ก็มีหัวใจนะก็คือ เขาดูออกนะว่าใครตัดผมนุ่ม สวย หรือไม่สวย หวีไปข้างหน้าแล้วตัด พอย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  ค่อยๆ เจอคนอ่อนที่จรนะ อย่าข้ามนะ ตัดทิ้งลูกค้าเลยลูกค้าเขาไม่สั่งเราตัดเลย นะครับคิดเองเลยเองครับมันไม่จำเป็นต้องให้เขาสั่งทุกเรื่องนะ มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องดูแลประชาชน เหมือนกับพวกเราช่างตัดผมเขาต้องอะไร คิดเองเอง เป็นตัวชี้นำเฉยๆว่าจะเอาระดับไหน ก็ให้พิจารณาความจริงด้วย ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ลูกค้าไม่เห็นหน้านะดูได้แค่นี้แหละ พวกเธอก็ไปดำน้ำมาเอง ดูได้แค่นี้ก็ถือว่าหรูแล้วนะพวกเธอนะ คิดเองไปคิดเอง ใส่ แว็กใส่เป็นสเปรย์ไหมลูกค้า
อืม
ข้างหลังเห็นไหม
เออเออ
ยิ่งใดก็ยิ่งทุย
ค่ะ โอเค
ใส่แว็กไหม
ลองใส่ดูหน่อยก็ได้
ไม่ลองอ่ะใส่จริงๆเนี่ย
เป็นคนสระผมทุกวัน
ดีแล้วครับก็เหมือนช่างใหญ่ก็สระผมทุกวัน ชอบกินข้าวมากกว่าก๋วยเตี๋ยว 0819856234 และ 062-548-3999 นะ จองคิวเข้ามานะครับชอบฝีมือช่างใหญ่ก็ โทรนัดมาเดี๋ยวจู่โจมมันนะ ช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงนะ เอาย้อยๆนิดนึงนะ โน่นหน้าผากลึกนะครับหน้าผากกว้าง ไม่ต้องดึงมาทั้งหลังบ้านให้หมดหรอก
อืม
โยกโยกโยกกลับไปมั่งก็ได้
อืม
นะ มา เห็นไหมช่างใหญ่ก็ไม่ไดเอาเป็นเอาตายไดแค่เขารูปเข้าทรง ให้รูปทรงมันสวยทุยมันได้ เหมาะสมลงตัวแค่นี้เอง ลูกค้าสั่งใดยังไงก็ได้อย่างนั้นนะมันจะได้ลดขั้นตอนในการ ทำงานนะครับ ไม่ใช่ว่าใดเอาตะบี้ตะบันจนเหนื่อยเลย สเปรย์ไหม ไม่เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเค
ง่ายๆ